คลิปนี้ครับเป็นแนวทางฮานอยเจ๊ฟองเบียร์ประจำวันนี้ 28 เมษายน 2566 ครับ เจ๊ฟองเบียร์ให้วิ่งรูดที่ 5 ครับ เลข 5 สองตัวมี 57 53 แล้วก็ 59 ครับ เม็ดเดียว 52 052 นะครับ แล้วก็มี 3 ตัวให้นำ มี 805 แล้วก็ 539 นะครับเนาะ อันนี้คือแนวทางฮานอยปกติ VIP แล้วก็พิเศษของเจ๊ฟองเบียร์มื้อนี้ครับ ส่วนมากเลขฮานอยของเจ๊ฟองเบียร์ที่บอกแต่ละมื้อนี่ มื้อบอกด้วยกันก็คือมื้อที่มีลาวพัฒนานำนี่ ฮานอยของเจ๊ฟองเบียร์นี่มักสิไปออกลาวครับ ตามไว้แน่ก็ดีนะครับเนาะ อันนี้คือแนวทางของเจ๊ฟองเบียร์ประจำมื้อนี้ครับ กับฮานอยนะครับ ทางช่องอีสานแอ๊บแบ๊ว ขอบคุณที่ติดตามครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ